ผมดื่มเหล้าเกือบจะทุกวันนะสุบบรีก็ทุกวันใช้ชีวิตแบบนี้นะประมาณ2ปีครึ่งผมเป็นไขมันพอกตับระยะ2-3ถ้าปล่อยไปอีกระยะหนึ่งเนี่ยผมอาจจะเป็นมะเร็งตับได้คือชอบกินจุกจิกตามใจปากค่ะ กินพวกของทอดของมันต่างๆหมูกระทะชาบูชาเย็นชานมเย็นชาไข่มุกเนี่ยสั่งมากินทุกวันหมอก็บอกว่าเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะไขมันพอกตับอะค่ะฟื้นบำรุงตับขับสารพิษลดความเสี่ยงภาวะไขมันพอกตับโดยสารสก,กัดเข้มข้นจากธรรมชาติ วัยตาเนเจอร์พลัสตรีพลาและสารสกัดอาติโชกวันนี้เราจะมาไขาความลับกันครับว่าทำไมสี่สุดยอดสมุนไพรยอย่างตรีพลาและอาติโชกนะครับถึงเป็นที่นิยมในการใช้นํามาดูแลตับของเรานะครับโดยเฉพาะป้องกันภาวะไขามันพอกตับนั่นเองครับตัวตรีพลาเองครับมันเป็นยาอายุรเวทที่มาจากอินเดียจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านการอาักเสบนะครับรวมถึงยับยั้งในส่วนของตัวเซลล์มะเร็งตับได้เป็นอย่างดีอีกอันนึงก็คือในส่วนของตัวอาติโชกตัวที่เป็นสรรพคุณของอาติโชกเลยที่เด่นๆเลยก็ไปช่วยในเรื่องของการลดไขมันพอกตับ นะครับ mm hmm. ลดในเรื่องของตับอักเสบพอมันลดพวกนี้มันก็จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดพวกมะเร็งตับได้ด้วยมาถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงอยากจะดูแลสุขภาพตับกันเต็มที่แล้วนะครับทั้งเป็นการชะล้างไขมันเก่าป้องกันการสะสมไขมันพอกตับนะครับและฟื้นฟูตับให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงด้วยผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าจากธรรมชาติทั้งหมดนี้รวมอยู่ในกระปุกนี้แหละครับ